เรื่องของความเดือดร้อนประชาชนหน่อยโดยเฉพาะผลกระทบพายุที่ผ่านมาเนี่ย3ลูกนะล่าสุดก็คือแมตโมใช่ไหมฮะหลังจากบัวลอยผ่านไปแล้วไม่เข้าไทยโดยตรงก็จริงแต่โอ้โห
ค่ะ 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 อ่วม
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 ข้างบนก็น้ำท่วม
ค่ะ
ไอ้ในเมืองฝนตกหนักก็ท่วมเหมือนกันท่วมขังแบ่บนี้ชีวิตดีที่ลงตัว
ใช
<laughs> คอนเซปต์กรุงเทพมหานคร
ชีวิตดีๆที่ลงตัว
อันนี้คือภาพเมื่อเช้านี้เองตอนประมาณก่อนเที่ยงฮะ 11:45 น.
เออ ค่ะ
ถนนพญาไทนะครับคุณผู้ชม ระดับฟุตบาทแล้วอะ
ค่ะ
เมื่อกลางวันนี้ในช่วงที่เรารายงานข่าวใหญ่คุณผู้ชมแจ้งมาเยอะเลย
ค่ะ
นนทบุรีกรุงเทพหลายจุดตกกันหนักนะครับไปดูอีกคลิปหนึ่งแล้วกันครับฝนกระหน่ำน้ำท่วมขังถนนศรีนครินทร์ครับ นะฮะ นี่ฮะ นี่บริเวณถนนศรีนครินทร์ประมาณ บ่ายโมง50 เจ้าของโพสต์บอกว่ากลับตัวก็ไม่ได้ นะครับหลังจากฝนตกหนักด้านข้างศูนย์การค้าซีคอนสแควร์
ค่ะ
และช่วงเวลาบ่าย 2:08 น.นะครับน้ำท่วมขังขยับได้ช้าทั้งสองฝั่ง แล้วก็ไล่ลำดับมาเลยบ่าย 2:40 เจ้าของโพสต์ยังบอกว่าโปรดส่งใครมารับฉันที ที่ซอยแสงจันทร์นะฮะโอ้โหนี่มาเป็นเพลงกันหมดเลย หลังจากนั้นครับอีก5นาทีถัดมานะครับหน้าศูนย์การค้าพาราไดซ์พาร์คมีน้ำท่วมขังพื้นผิวการจราจรจากก่อนหน้านี้มีฝนตกหนักเพราะฉะนั้นรถยนต์สัญจรลำบากมากสุดท้ายก็สะสมที่แยกพัฒนาการนี่ในพื้นที่กรุงเทพนะครับ
ค่ะ ค่ะแต่ว่าที่ต่างจังหวัดเดือดร้อนหนักกว่าในกรุงเทพเยอะค่ะ
ถูกต้องฮะ
น้ำท่วมสูงน้ำป่าไหลหลากแล้วดูคุณผู้ชม
โอ้โห
นี่คือพนังกั้นน้ำนี่คือแม่น้ำค่ะ
ขวามือคือแม่น้ำนะ สูงมาก
แล้วตัวถ้าหักกระสอบทรายมันหลุดสักช่วงหนึ่งเนี่ย
โอ้โห
คือมันเข้าพื้นที่เศรษฐกิจเลยนะนี่คือพื้นที่ของสุโขทัยค่ะคุณผู้ชมโหเห็นขนลุกเลยอ่ะแม่น้ำยมอ่ะแล้วมันมา
ครับ ระดับมันต่างกันเยอะมาก
ระดับมันต่างกันเยอะมากจริงๆค่ะผู้ใช้ TikTok ค่ะเขาเอาคลิปนี้มาโพสต์บอกว่าจุดนี้ก็คือหลังธนาคารกสิกรไทยนะคะน้ำมันสูงมากๆเลยอ่ะบางจุดก็เข้าท่วมขังในพื้นที่แล้วก็พยายามอย่างเต็มที่อะค่ะสกัดกั้นไม่ให้น้ำเนี่ยเข้าท่วมในพื้นที่เศรษฐกิจค่ะเห็นบอกว่าน้ำเนี่ยมันกัดเซาะนะแล้วก็บางจุดเนี่ยไปล้นคันดินที่บริเวณริมแม่น้ำยมและโดยเฉพาะที่หมู่
โอ้โห โอ้โหนี่
6 แล้วก็หมู่ 7 ที่อำเภอสวรรคโลกค่ะน้ำท่วมถนนฝั่งตะวันตกก็คือจุดนั้นจะเป็นสะพานท่าเกษมและก็ถนนฝั่งตะวันตกสะพานวัดหนองโว้ง คือมันเป็นพื้นที่ติดต่อกันด้วยแล้วก็จะมีจุดที่เป็นถนนริมแม่น้ำยมเขาจะขาดเป็นช่วงๆนะ
ครับ
ระดับน้ำเนี่ยมันสูงจนทำให้เจ้าหน้าที่ประกาศเตือนแล้วค่ะคนใช้รถใช้ถนนต้องระมัดระวังแล้วนะระดับน้ำในแม่น้ำยมบริเวณประตูระบายน้ำบ้านหาดสะพานจันทร์วัดเมื่อช่วง 11 โมงเนี่ยระดับความลึกของน้ำ 11 เมตรแล้วนะคะ 11 เมตรกว่าๆ
ครับ ฮะแล้วมันก็ไหลมาเรื่อยๆนะครับในพื้นที่ภาคกลางตอนนี้ก็อ่วมอยู่เหมือนกันไปดูอ่างทอง
ค่ะ ค่ะ
อ่างทองฝนตกหนักด้วยแล้วเจอน้ำจากเหนือลงมาด้วยก็ขยายวงกว้างโดยเฉพาะตำบลโผงเพงอำเภอป่าโมกนะครับห่างจากจุดที่คันกั้นน้ำคือมันมีคันกั้นน้ำพังเมื่อช่วงบ่ายเมื่อวานเนี้ยไอ้จุดเนี้ยมันห่างมาไม่ถึง100 เมตร จะเห็นปริมาณน้ำคือมันผุดขึ้นมาแบบนี้ครับ นะฮะจากถนนคอนกรีตแล้วมันเข้าไปบ่าท่วมบ้านที่อยู่ท้ายน้ำเจ้าหน้าที่ก็นำพวกบิ๊กแบ็กพวกดินพยายามไปกั้นแล้วเอาไม่อยู่ฮะ ชาวบ้านก็ต้องทยอยขนของขึ้นที่สูง เราไปคุยกับป้าอ่อนป้าบางอ่อนกุลสิริแกต้องสร้างแพลอยน้ำอะฮะเพื่อจะนำทรัพย์สินทั้งเครื่องใช้ไฟฟ้าของต่างๆไปเก็บไว้บนแพลอยน้ำที่แกต้องสร้างขึ้นมาเองนะเพื่อเป็นการป้องกันความเสียหายแล้วก็นำผ้าใบมาคลุมนะกลัวน้ำฝนมันจะมาทำลายด้วย ตอนนี้นะครับน้ำทะลักมาเร็วมาก20 นาทีสูงกว่า1 เมตรแกก็เลยบอกดีนะที่เตรียมตัวเอาไว้ เช่นเดียวกับชาวบ้านครับอพยพทรัพย์สินขึ้นมาอยู่ริมถนนสายผงเพนบางบานก็เสี่ยงนะฮะอันนี้เห็นไหม
ค่ะ โอ
แพที่ป้าพรแก
้ ค่ะ
ป้าบางออนแกทำขึ้นมาเองแบบนี้
ค่ะ
คือขึ้นมาอยู่บนถนนก็เสี่ยงอะเรื่องรถลาเรื่องอะไรแบบนี้แต่ชาวบ้านก็บอกก็ต้องทำอะฮะ
ก็มันไม่รู้จะไปทางไหนอะนะ
ครับ
ที่อยุธยาก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่รับน้ำมาจากทุกสารทิศเหมือนกันค่ะ
ครับ
ตอนนี้ก็ลำบากแล้วเพราะว่าชาวบ้าน 43,458 ครัวเรือนได้รับผลกระทบแล้วล่ะค่ะเพราะว่าน้ำเนี่ยไหลผ่าเข้ามาในพื้นที่ของจังหวัดแล้วก็เพิ่มสูงเรื่อยๆทีเนี้ยมันจะมีเหตุนี้ด้วยค่ะเป็นเรือยนต์ที่เขาจะล่องในแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วจะผ่านที่วัดสนามชัยที่ตำบลบ้านป้อมมันนะคะ กระแสน้ำเนี่ยคือมันแรงไงก็เลยไปกระแทกกับแนวกระสอบทรายที่ทางอบต.เขาทำกั้นเอาไว้มันก็เลยทำให้แนวกั้นแตกค่ะ2 เมตรได้น้ำทะลักเลยค่ะท่วมบ้านเรือนชาวบ้าน20 หลังความสูงเนี่ย 30-50 เซนค่ะทางวัดก็เลยต้องย้ายแล้วก็ขนพวกพระพุทธรูปโต๊ะหมู่บูชาเครื่องสังฆทานหนีน้ำค่ะหลังจากแนวกั้นแตกเนี่ยไม่ถึง2 ชั่วโมงปรากฏว่าน้ำสูงขึ้นเรื่อยๆเลยณตอนนี้วัดระดับได้สูงสุด50 เซนติเมตรแล้วค่ะ ส่วนที่อำเภอพิมายบ้าง
ครับ
นครราชสีมาน่าห่วงเช่นเดียวกันเพราะว่าน้ำเอ่อล้นค่ะ
นาข้าวนี่เสียหายเป็นร้อยไร่อะคุณ
ใช่ค่ะ
ก็ต้องผลักดันน้ำนะใช้เครื่องสูบน้ำ6 เครื่องผลักดันน้ำในเขื่อนพิมายลงไปสู่แม่น้ำมูลท้ายเขื่อนอันนี้เพราะอะไรจุดนั้นมันมีพวกโบราณสถานอยู่ไงอันนี้ก็ต้องป้องกันไว้ก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะปิดท้ายที่ยโสธรค่ะยโสธรเนี่ยก็คือทางหลวงยโสธรเขาเอาป้ายมาแจ้งเตือนแล้วนะว่าน้ำท่วมแล้วก็แท่ง barrier เนี่ยเอาไปปิดทางละตรงจุดกลับรถลอดใต้สะพานเพราะถ้าคุณไปคุณจมแน่เครื่องคุณดับแน่ๆค่ะคือแม่น้ำชีจากจูเมืองยโสธรเนี่ยค่ะคือมันมีการข้ามไปยังเขตอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะมันไหลเข้าท่วมทางลอดจุดนี้สูงประมาณ40
ครับ
เซนได้นะคะทุกชนิดค่ะไม่ว่าจะเป็นรถเล็กรถใหญ่คุณเข้าไม่ได้นะเสี่ยงอันตรายค่ะ
ครับ